โอ้ มาใช่ครับหัวหน้า
กูอยู่ใส่วะ
ฮะ
บักอามอยู่ใส่
โอ้ ใจเย็นหัวใจเย็นใจเย็น
เอินมานะ
เออ
เฮ้ย
เออ
แม่งสนใจครับ
แต่ข้ามันถามทีสาธิตดิแม่นวะเออสาธิต
แมน
เออถึงว่าซอยสาธิตวะเนี่ย
ใส่ในบาทซะบ่นี่ <laughs> มึงจะยิ้มเงี้ยไหม
ไอ้ที่หันหน้ามาที่ละ
มึงจะยิ้มเงี้ยไหม
หันหน้ามาพี่มึงจะเป็นยังไงนี่
มันตีกูดิว่ากูยัง
<laughs> มึงจะบอก
ยังมาอย่างนี่ยังไม่แม่นบักอามดิ
สิมาเมียนบักอาม
เอ้า
บักอามอยู่ใส่บ่
อย่างงัดไว้เลยดิ
กูยังงัดเว้ย บักไง คนซื้ออามาหากูนี่นะ ก็อยากเจอแท้
เอาเลยครับเอาเลยครับนักเลงของแท้มาแล้วเต็งตัว
มึงว่ายังตอกใส่งัดบ่เดี๋ยวมึงพอมึงนี่
เออเออ
กูงัดมึงแท้
เออ แต่ข้าวนักเลงดีแม่นวะ
กูได้ยินข่าวว่ามึงนักเลงแทนกู
เออ
ภาษาอามบ่
เออ นี่
บ่แล้วเป่าไม่
โอ้สามารถเกลียดแค่ไหนสาธิตบ่
คัก
เออ
มึงเมืองไทยนั่งอยู่นี่
เออ
สาธิตนี่
เออ
เออ ไอ้น้องกันเออ
อืม
นั่น
ไม่ใช่
อาจจะยืมกันเออ บอกได้ว่า งัดน้องกู
เออ
กูเหยียบแม่งเบิดบึง
เฮ้ย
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 เอามันมาหนีมึงนี่นะ
ขดแดง
กูก็อยากจักแท้
ขดแดง กูจะงัด
มึงด่ากูด่าไปรถ
กูจะงัดดีๆเลยกูจะงัดว่าสุคนปานบ่
มึงงัดเลยเว้ย ไปยังปกครองลุงน้องไว้อยู่
เออ
เดี๋ยวรอดฮอดกู
เออ
ไป
วันนี้ดู กูจังว่าจะบ่กินเหล้าจังเว้น
ว่าสิบ่กินได้ก็เว้ย
เออนี่ยินข่าวว่าจีสาธิตก็เลยไปยอมใจก็เลยมาเลยมันนี่
เฮ้ย เออลองมึง
เออ ว่าสิบ่กินแล้ว
เฮ้ย
ว่าสิบ่กินเหล้ายังเว้นแล้วมันบ่
เออกูว่าแล้วกูว่าจะมากินแล้ว
นี่ ยิน
แต่สุดท้ายกูก็โดน
ยินข่าว เออได้ยินข่าวบ่ดีก็เลยมาเลยมันเลยไปกันกูมา
นี่เขาว่าดิแม่งไฟฟ้องวะ
เออ โอ้มาทาน เอือดมันใช้อามันนี่มัน
อาม
เฮ้ย
มาดิวะ ไม่ใช่วะ
เออนั่งมานั่งก่อนมานั่งก่อน เอ้ยยืนกับบ่อยู่แล้วมึงไปถามตีเขา โอ้ ได้สาธิต มาตรฐานนะสายงานเขา เออ
เบื่อน้ำพริกลุงเรือเว้ย อยากกินน้ำเกลือลุงพันเว้ย
เออ
ใส่ประกำ
นี่
มา
เย็นก่อนใจเย็นเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนเขาเคลียร์กันแล้วเขาเคลียร์กันแล้วเย็นเย็น โอ้นักเลง ได้ยินข่าวว่า บินตรงจากสหรัฐอเมริกาเลยวันนี้
แม่นครับ
โอ้ไปเที่ยวคอนเสิร์ตอยู่ผลมาคุมมือนี่
โอ้ย มาแต่ไกลครับ
นี่นะครับวันนี้นักเลงท่านนี่หลายก็เลยบินจาก รัฐซิลเวเนียเลยมันบ่
แม่นครับ
โอ้
มาไกลครับ
มาทานแต่ว่า จะมางัดบักอาบเลยมันบ่นี่
แม่นภาษายังจังเครื่องบินมาปั่น อุ้ย
โอ้สภาพกูว่าเขาไปขึ้นเครื่องบินกูว่านี่ หิวหิวแฮงหิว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  เออเอา มาแต่ไสนี่มาแต่หน้ามาแต่บ้านบ่หรือมาแต่นี่
มาแต่หน้าครับ
เออกี่เครื่องมาแต่หน้าบ่เครื่องหยัง
แม่น
เครื่องสูบน้ำ
ครับ
โอ้ขี่เครื่องสูบน้ำมาแต่หน้า
โอ้ย กระซับเจ้าขี่มานั่นล่ะ
เออ
ขี่เครื่องสูบน้ำมาล่ะ
ธรรมดาสิบ่กินเหล้ายังเว้นมันบ่ธรรมดา
บ่บ่กินครับ
นี่เขานักเลงอยู่แถวฟาร์มนี่หลาย
โอ้ยโพดไป
เออ เลยสิลงมางัดมันซะ
งัดอย่างเดียวเลย
โอ้ย
อิหยังวะ
มันคือสิเก่งแท้มันบ่
มันคือเก่งแท้คน มันสิเดินคนโพด
อืม
ขนาดกูเกี่ยวเขาอยู่กูลงจากเครื่องรถเกี่ยวเขามา
โอ้โห
เออ กูยังมาหอดทันที
เออ
มึงเป็นไผวะ
นี่โอ้ได้ยินข่าวโตนลงจากเครื่องเลยครับ
คัก
เครื่องรถเกี่ยวเขา
โอ้ย เครื่องเกี่ยวเขามึงมีหยังรถเกี่ยวเขาติ
ไปเบิ่งมันติดลมมันแขนเฟื่องละบ่ฝนตก
สร้างตายซะติ
โอ้ ต้องแท้เขาดีว่ะ สายงัดตัวนี้ยังงัดมันเบิดมันบ่งัดหอนทุกพี่บ่อยู่นี่
งัดเบิด
โอ้
บ่อยาก
ควบคุมบ่ดีมันบ่
ควบคุมบ่ดีมึงสร้างหาแต่งอยู่นี่
โอ้คือใจแต่มันน่าน่าลูกพี่มันบ่อยู่นี่
ห่วย
เมียด้วยกันสองคนเด่นบ่
โอ้ยหุบใส่กันเอาเนาะจุ่มใส่กันคือไก่หน่อยค้างซุ่มไว้โลด ยากว่ะ ยังก็บ่ยังก็บ่ยังจะอย่าง
เออ
นอนตายอย่างอยู่ไปไต่ทางเอาลงสาได้หรอ ห่วย
ตายแล้วอ้ามกูไม่มึงอยู่แท้บ้านนี้นักเลง
ไว้ให้ลูกร่วมกันกันจะจังไงวะ
เออ
ฮะ บักนี่ก็ได้ อาจารย์ก็บ่ของเขา
นั่น
บ้านเมืองก็บ่สนใจ
เออ
บอก โอ้ยโคตรไปดอกไม่โคตร
ต้องเสีย ในห่างก็เสียได้ก่อนครับ จะไม่เคลียร์จะไม่เมียนได้เลยว่าจะได้ยินข่าว
ไว้งัดเขามองเดียวเลย
โอ้นักเลง
กกใจเลยขอดครับ
อาทาน
เฮ้ย ยังวะ
นี่ยังอยู่เลย ตื่นอย่างเอา
ตื่นหดใกล้คนเดียวครับสวัสดีครับ
เอาครับสนุกเฮฮากันนะครับเนาะ นี่นะครับยังต่อกับ
สายจวดครับ
ว่าจะบ่กินได้เด้มันบ่
บอ
ยินข่าวกินเลยเรื่องมาเลยขวดป่อนึง
ไว้
ซี่ทัด
มันน้อยโพดเซ่ใส่เซ่ขวามา ลงมาจะผุด
มันจะใช้ก่อนว่าจะเกี่ยวเขา
ตั้งแต่เกี่ยวเขาคนตอนรถเกี่ยวเขาลงมาใส่เกลือกระแทบบ่ท่าน
โอ้ ต้นเครื่อง ต้นเครื่องลงมาเลยครับต้นเครื่องครับ
จะเสียจังไหนดี
เครื่องกับเครื่องคู่ปตาพร้อมเนาะ
เฮ้ยขากมัน ทางนั้นก็เอียงเอียงโมโห
เดี๋ยวมาทาน เอา ยังต่อครับมาถามข่าวสาธิตครับ ให้เขาจะถืองัดมาเสิน จะมาซอยสาธิตเดี๋ยวจะมา ยังแล้วบันกูว่านี่ อยู่สาธิตจะซอยบุกกูเบิ่งสภาพเลยนี่
สงสัยสิคือกันอยู่ครับ บ่ผู้หนึง บ่อันสาธิตซอยผมผมก็ซอยสาธิต มีแค่นั้น
กูว่าสาธิตสิซอยมึงอย่างนี้ ว่ามึงถือ
สงสัยสิเป็น
ใครมีเรื่องกันมาเนี่ยกูว่ามึงดึกไปมัดมึงมาถือเขาเนี่ยมึงจะหงายทวนนะ
แม่นครับ
นอกนั้นก็ตีนเขาล้วนๆ
<laughs> นอนถึกตีนเขาล้วนๆ
โอ้ย สมัคร โอ้
แขนดิ
ครับ เป็นการแสดงครับดอกมวล ตามสไตล์คลิปของยังตอกเนี่ยนะครับไม่ยังหรอกครับ ยังตอกเป็นกับประมาณนี้นะครับท่านเป็นดิเป๊ก สรุปแล้วก็คือเขาจะกินเนาะ
แม่นครับ
ยังเวียนนี่เขาจะกินนี่เนาะ
ดี
โอ้ย
มันอยู่กูหน่อย
โอ้ยใหญ่ซื้อมาเนี่ย
มันจะถือกวนหน่อยอยู่เดียวนี่
มันจะบู
มันจะโหดโพด
ไอ้มัวหาย
นะครับเป็นคลิปสนุกสนานครับคุยกันนะครับตามสไตล์ ของยังตอกกับสาธิตนะครับเนาะมาถามข่าวกันนะครับ ไม่ยังหรอกครับคลิปนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ การเดินทางของสาธิตไตต่ำนะครับกับน้องปิมนะครับ เร็วนี้แน่นอนนะครับเป็น EP นะครับ
แม่นบ่
ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนะครับ แต่ยังตอกมาเมาจะไม่เรียนน้ำโยมาเลยมาเมาจะไม่เรียนเอาเป็นคน กวาดขยะอยู่ข้างทาง <laughs> คอยติดตามนะครับ เร็วนี้แน่นอนนะครับการเดินทางไปเที่ยวทุกสิ่ง ทุกที่ของสาธิตกับน้องปิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไปมากดนะครับช่องรถแห่สายจวดวันตัวนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องต๊อกนี่
ดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊าย เอาสั้นๆสั้นๆมึงสั้นๆมึง
จวดครับ
นี่ เอาละครับบานนี้ สามคนมาพอกันครับบานนี้ อยู่ไรบ้านนอกบางอามบานนี้เนาะ
ได้บ่เนาะ มึงได้อยู่
ผมได้อยู่แล้วพี่
ได้อยู่มึงจัด
หลักฐานอันนี้นักร้องนี่ขายก๊กเตี๋ยได้ขวดได้นี่ ฟังเคยฟังเธอไปมอเตอร์ไซค์ห่างนี่
ยัง
ไปฟังนักร้องนี่สุดๆมาล่ำเนาะเลื่อมๆแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็เห็น
แต่ว่าสายมาอย่างน้อย
จวดสายจวดสายงัด
รุ่นแรก มาแต่ไซรุ่นแรกก็นี่ <laughs> เดี๋ยวจากวงการไปแล้วไปตั้งพอมีชื่อเสียงมันก็ไปตั้งค่ายไหม มันออกจากค่ายจอนนี่มิวสิกมันก็ไปตั้งค่ายก๊กเตเรคคอร์ดไหม เห็นยังนี่เห็นยังนี่
บอกว่ากูอยู่นี่
ครับเอา มา ไอ้จอนนี่ให้มาครับ ไอ้สาธิตไปกินหอย
อ๋อ
เอามันมานี่
<laughs> เอาไป
จันนี่
เดี๋ยวสิบอกให้
ว่ากูอยู่นี่
มาทาน
บอกแล้วว่าไอ้เนี่ย มาขัวอยู่
ถ้าจีตอนไปสีเหลืองมาขออยู่ถ่ายกินเนื้อ
กินเดือดเลย
กินโหนดกินโหนด ทาน
อุ้ย